นายกสมาคมกีฬาเทควันโดชื่นชมผลงานของจอมเตะยุวชนจากศึกเอเชีย ซึ่งจะก้าวไปเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติไทยในอนาคตต่อไปครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมลศรีวิกรนายกสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทยเดินทางไปให้การต้อนรับนักกีฬาเทควันโดยุวชนไทย ชุดยุวชนชิงแชมป์เอเชียที่เมืองกูชิงประเทศมาเลเซียครับผลงานของทีมเทควันโดยุวชนไทยได้มา5เหรียญทอง4เหรียญเงิน1เหรียญทองแดงแบ่งเป็นประเภทหญิง3เหรียญทอง3เหรียญเงิน1เหรียญทองแดงคว้าคะแนนรวมเอเชียครับ ประเภทชาย2เหรียญทอง1เหรียญเงินได้คะแนนรวมอันดับ2ของเอเชียนอกจากนี้วิลาสนีด้วงทองอยู่คว้ารางวัลนักกีฬาหญิงยอดเยี่ยมขณะที่โค้ชต้อพีระเทพศิลาอ่อน คว้ารางวัลผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยมอีกด้วยนะครับ
ครับก็ต้องเรียนว่าวันนี้ทีมชาติไทยเทควันโดรุ่นยุวชนครับก็ได้สร้างความภาคภูมิใจให้กับประเทศไทยแล้วก็พี่น้องชาวไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งโดยเฉพาะในยามนี้ที่บ้านเมือง ก็มีปัญหาต่างๆนานาครับกับเพื่อนบ้านนะฮะเราก็ได้สร้างผลงานเป็นอย่างดีคือได้คว้ามา5ทอง4เงินกับ1ทองแดงซึ่งถ้าเทียบกับครั้งก่อนมี2ทองแล้วก็เงินแล้วก็ทองแดงนะครับก็ถือว่าเหรียญทองเพิ่มจาก2เหรียญทองมาเป็น5เหรียญทอง ในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย รุ่นยุวชนนะครับเยาวชนแข่งไปแล้วก็มีเหรียญทองแต่วันนี้ผมมารับรุ่นยุวชนคืออายุ14
ขณะเดียวกันนายกสมาคมกีฬาเทควันโดกำชับนักกีฬาให้ดูแลและพัฒนาตัวเองให้ดีรับประทานอาหารให้ตรงกับหลักโภชนาการมากที่สุดพักผ่อนให้เพียงพอเพื่อให้ร่างกายเติบโตไปสู้กับนักกีฬาต่างชาติได้ฝากผู้ปกครองให้ดูแลเรื่องเหล่านี้ด้วยครับการอยู่ในแคมป์ทีมชาติสมาคมดูแลอย่างมีระเบียบเต็มที่จึงอยากให้มีระเบียบที่ดีด้วยในเรื่องของทักษะและฝีมือด้วยผลงานที่ดีขนาดนี้ถือว่าทุกคนมีดีอยู่แล้วที่เหลือก็มีแค่เรื่องของสรีระที่จะต้องสู้กับนักกีฬาต่างชาติให้ได้ด้วยครับ